บ้านคือเราต้องอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วต้องสบายใจอะครับไม่ต้อง perfect มากยอมรับในข้อดีข้อเสียของมันเหตุผลหลักจริงๆอ่ะเราอยากเปลี่ยนแนวการใช้ชีวิตที่อยู่ในเมืองต้องทำงาน อยากจะมาใช้ชีวิตในแบบที่สงบขึ้น ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแข่งขันและส่วนตัวชอบแนวทางการเจริญสติด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราทำที่พักแล้วเราก็มีที่ผ่อนคลาย พักผ่อนกาย พักผ่อนใจ แล้วก็เจริญสติไปได้ด้วย ก็เลยมาทำบ้านกอด้ายเนี่ยครับสำหรับผมบ้านคือที่พักใจ แต่ก่อนจะเป็นโรงทอผ้าของคุณยายของพี่อ้อครับก็เปิดมา 60 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปิดไปตอนช่วงปี 40 แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร ตัวพี่อ้ออยากย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ก็เลยเริ่มมีโปรเจกต์กันว่าถ้าเกิดเราย้ายกลับมาบ้านเนี่ยเราจะทำอะไรกันดี และคำตอบที่ได้ก็คือเราทำที่พักกัน เพราะว่าอยุธยาก็เป็นเมืองท่องเที่ยว ก็เลยมาใช้พื้นที่ที่เคยเป็นโรงทอผ้าของคุณยาย เปลี่ยนมาเป็นเกสต์เฮาส์บ้านกอด้ายเนี่ยครับ ตอนเด็กๆพี่อ้อก็จะมาช่วยที่โรงงานนะฮะ ก็จะมาช่วยกอด้าย พอคำว่าก่อได้ไปติดหูสถาปนิกเข้า ก็เลยเอ๊ะคำว่าก่อได้มันเพราะ ก็เลยเป็นที่มาของการมาตั้งชื่อเป็นบ้านกอด้ายครับ ตอนต้นเลยเราเลือกแบบบ้านที่เราชอบฮะเราค่อยดูรูปดู YouTube ดูอะไรเยอะๆเนี่ยว่าเราชอบแบบไหน ของพี่ชอบบ้านแบบแนวใต้ทุนสูง เพราะว่าเราเป็นบ้านเมืองร้อน เราก็จะดูแบบพวกบ้านใต้ทุนสูงที่มันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนแรกก็คือว่ารื้อแล้วก็เก็บของที่เราอยากจะใช้เอาไว้ แล้วก็อาจจะวางแผนว่าต้นไม้อะไรบางส่วนที่เราต้องการเก็บไว้บ้างที่ไม่กระทบกับการก่อสร้างแต่เรารื้อหมดเลยบางทีต้นทุนมันก็สูง เราต้องสร้างเยอะ คือเราต้องกำหนดพื้นที่กำหนดขอบเขตก่อนว่าเราจะใช้พื้นที่แค่ไหน เราจะรื้อออกแค่ไหน ไม้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นไม้จากโรงงานโรงทอผ้าเราตอนที่เรารื้อมาเราก็เก็บรักษาไว้ฮะไม้ที่เป็นเสาไม้ที่เป็นทางขึ้นนี่ด้วยก็จะเป็นไม้เก่าหมดเลยฮะสถาปนิกก็จะออกแบบว่าให้เหมือนเข้าทางเดิมของที่เคยเป็นโรงงานนะจะมีแนวเสาไม้ต่างๆอยู่เนี่ยเหมือนได้สอดคล้องกับแนวเสาไม้เดิมอะครับ You have enough นี่ก็คือเหมือนว่าคุณเพียงพอแล้วก็เป็นคำที่เราชอบฮะแล้วก็เป็นลายมือของหลวงปู่ติดนัทฮันซึ่งก็เป็นพระที่เรานับถือก็เลยเป็นที่มาว่ามาติดไว้มันเตือนคนเข้าออกด้วยฮะว่าแบบเพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพียงพอเนี่ยก็เป็นคำที่เราชอบด้วยใช้ในเกือบทุกๆเรื่องในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความพอหรือว่าแม้แต่การเจริญสติเองอะไรเองก็ต้องมีความพออยู่ในนั้นนะฮะ คนที่มาพักครับสามารถยืมจักรยานไปใช้ได้ฮะก็คือไปปั่นในเมืองครับบางทีชาวต่างชาติก็ชอบปั่นจักรยานเช่นแบบมีชาวเนเธอร์แลนด์ซึ่งเขาปั่นจักรยานอยู่แล้วเขาก็จะชอบมากปั่นไปวันหนึ่งเป็น10 โลเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงกลับมาตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นมุมพักผ่อนนะฮะแนวพักผ่อนนั่งเล่นกับอากาศธรรมชาติฮะ ก็จะมีหลายมุมเหมือนกันเช่นที่นั่งอยู่นี่ก็จะเป็นมุมใต้ถุนข้างล่าง ก็บริเวณใต้ถุนเนี่ยฮะก็จะเป็นที่ทานข้าวเช้าครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็เป็นที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่งอ่านหนังสือได้หรือว่าทำกิจกรรมเล่นเกมกันนั่งพูดคุยกันก็เหมือนเป็นที่สันทนาการนะฮะจะมีพวกชากาแฟ น้ำอะไรประมาณนี้ครับคือถ้าสังเกตดูว่าข้างนอกร้อนๆเวลาเรากลับมาบ้านแล้วมานั่งใต้ถุนนะครับมันจะเย็นขึ้นมาอย่างน้อย 2-3 องศาแล้วกันอะไรเงี้ยมันจะมีให้เห็นนะฮะ ตรงสวนนี้ฮะตัวคอนเซปต์ก็จะเป็นทางจงกรมแต่การใช้งานจริงก็คือเป็นสวนไว้เดินเล่นพักผ่อนธรรมดาฮะทางจงกรมก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากในวัดสำหรับการฝึกปฏิบัตินะครับเราก็เลยเอามาไว้เป็นตรงกลางเนี่ยเพื่อเป็นคล้ายๆกับกิมมิคของบ้านเราว่ามีทางจงกรมอยู่กลางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับห้องนั้นจริงๆจะเป็นห้องพักคนงานนะตอนสมัยเป็นโรงทอผ้าเราต้องการเก็บไว้บางส่วนอย่างที่บอกฮะเราก็เลยเลือกเก็บห้องนี้ไว้พอรื้อตัวโรงงานออกหมดมามันกลายเป็นดูเหมือนบ้านนะก็ด้วยความบังเอิญเหมือนกันมันเลยกลายเป็นดูเหมือนเป็นบ้านเล็กๆขึ้นมาหลังหนึ่งห้องนี้จะเป็นห้องนั่งสมาธิฮะซึ่งเราตั้งชื่อว่าห้องไม่ปรุงแต่งถ้าเกิดภาษาง่ายๆคำว่าไม่ปรุงแต่งก็เหมือนคำว่าไม่มโนอะไรสำหรับยุคใหม่นี้ครับรับรู้ตามความเป็นจริงเป็นห้องเรียบๆง่ายๆฮะแล้วเราก็ยกสูงมันขึ้นมาด้วยแต่ก่อนมันจะไม่ได้สูงอยู่ในตำแหน่งนี้ฮะพอยกสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยลักษณะที่ดูไว้ก็เลย ดูเหมือนเป็นบ้านขึ้นมาครับ พื้นที่ตรงสวนเกสต์เฮาส์น่าจะประมาณ 200 ตารางวาครับส่วนงบประมาณในการก่อสร้างเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วฮะมันน่าจะประมาณอยู่ช่วง 6 ล้านนะฮะจะมีพวกไม้เดิมเอามาใช้ในการทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นระเบียงค่าแรงตอนนั้นถือว่าค่าแรงของพี่ก็น่าจะประมาณ 40% เลยด้วยของค่าก่อสร้างในส่วนตัวนะคือพี่เน้นไปตามแบบมากแต่ค่อนข้างจะไม่ยอมเปลี่ยนตอนที่สร้างอะฮะก็เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยคือเราเปลี่ยนทีนึงเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะๆพยายามจะแก้ให้น้อยที่สุดถ้าเกิดมันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาคำนึงก่อนว่ามันมีผลต่อการใช้งานจริงๆไหมมันมีผลต่อความสวยงามจริงๆแค่ไหนตอนสร้างจริงๆที่นี่ก็ผิดไปเยอะเหมือนกันในเรื่อง detail เล็กๆน้อยๆที่มันไม่ตรงไปตามแบบต้องชั่งน้ำหนักอะครับแต่ว่าผลลัพธ์ตอนนั้นคือเราเลือกที่จะไม่แก้อะไรที่เลยไปแล้วก็คือเลยไปแล้วก็แก้เอาเองเหมือนเสริมเอาอย่างเงี้ยเช่นตำแหน่งนี้ไม่สวยเราก็ค่อยๆมาเพิ่มอะไรที่ให้มันสวยงามขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผลลัพธ์ที่เราเห็นเองจริงๆอะก็ไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้มันผิดแบบเขาก็มองว่ามันสวยอยู่ดี มีแต่เราเองอาจจะรู้ว่ามันเนี่ยมันผิดแล้วเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่จริงๆแล้วคนอื่นเขาก็ไม่รู้แล้วตัวเราเองอ่ะก็ไม่ได้มองบ่อย การใช้งานเราบางทีเราก็ไม่ได้ไปใช้เลย บริเวณชั้น2ก็จะเป็นห้องพักครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ห้อง ก็จะมีห้องสำหรับ 2 ท่านอยู่ 4 ห้อง แล้วก็ห้อง 4 ท่านอยู่ 2 ห้องครับสำหรับ 4 ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับ 2 ท่านนะครับ ก็จะมีห้องที่เป็นเตียงใหญ่นอนด้วยกันกับเป็นเตียงคู่นอนแยกกัน ส่วนห้องด้านนู้นจะเป็นห้องสำหรับเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนนะ จะเป็นห้อง 4 ท่าน ก็จะเป็นห้องแบบเป็นเตียง 2 ชั้นเป็น bunk bed นะครับ อันนี้ก็คือไม้เก่าครับที่บอกครับก็เนี่ยใช้ไม้เก่าตอนที่รื้อเป็นโรงงานที่หนานี่คือส่วนใหญ่จะเป็นไม้โครงสร้างฮะเป็นไม้คานไม้อะไรเนี่ยแล้วเราก็มาทำเป็นไม้พื้นแทน มันก็เลยดูแน่นหนา ด้วยงบประมาณที่เราใช้ของเก่าได้ด้วย มันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเราไม่ได้แพงมากนะครับ บอกว่าเป็นคนที่ชอบเดินอะไรเงี้ยเหมือนฝึกเดินจงกรมอะไรก็จะมีพื้นที่เดินจงกรมได้อยู่ตลอดเกือบทุกที่เลยฮะจุดที่ชอบคือตรงนี้ตำแหน่งนี้จะเป็นจุดรับลมอะฮะไว้นอนเล่นนอนอะไรได้แล้วก็สบายเพราะมันจะมีช่องลมแล้วก็ลมเข้าออกได้ตลอดอะครับแล้วก็จุดที่พี่ชอบอีกเรื่องหนึ่งก็จะแนะนำมาคือเสียงน้ำอะมีตำแหน่งที่มีเสียงน้ำอยู่ในหลายๆจุดนอนเล่นได้เห็นสีเขียวแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ เราชอบบ้านที่ว่าเก่าๆไปแล้วเนี่ยยังสวยครับเหมือนแบบกำแพงบ้านเก่าๆไม่ได้จำเป็นที่ว่าต้องทาสีให้มันดูใหม่ตลอดเวลาที่เราคุยไว้เราก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้ว่าบ้านเราสามารถปล่อยให้ดูโทรมๆได้นิดหน่อยของเก่าของใหม่คู่กันของเนี้ยบของไม่เนี้ยบไม่จำเป็นต้องแบบดูเนี้ยบไปหมดทุกตารางนิ้วเลย แต่ตัวสำคัญจริงๆในการที่ก้าวมาอยู่แบบนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของทำสิ่งที่เราคิดว่าเรารักมากกว่าเราเลือกว่าอย่างเช่นบางที่บอกว่าพี่ชอบการเจริญสติไม่ชอบชีวิตที่มันเร่งรีบแน่นอนมันไม่แน่นอนหรอกนะมันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้อาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาก็ได้แต่สิ่งที่กล้าทำคือเราเลือกว่าเรามีสิ่งที่เราชอบเราก็เลยเลือกมาใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบแล้วก็เหมือนกันก็ต้องรับผลมันว่าข้อดีข้อเสียเรื่องรายได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น คือเราต้องอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วต้องสบายใจครับไม่ต้อง perfect มากยอมรับในข้อดีข้อเสียของมันอย่างบ้านหลังเนี้ยข้อดีก็คืออากาศโปร่งเย็นสบายข้อเสียก็คือตอนฝนตกแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจนะเราเลือกแล้วว่าตรงนี้คือข้อเสียตรงนี้คือข้อดีเราชอบข้อดีมากกว่าข้อเสียเราก็เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดไว้ครับ
NocNoc.